ทางฝั่งของบล.ทิสโก้นะครับเขาจะมีการจัดสัมมนาแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับโดยหัวข้อหลักของการสัมมนารอบนี้ก็คือดอกเบี้ยพีคกลางปีหุ้นไทยจะไปไหนต่อครับ บริษัททรัพย์ทิสโก้นะครับขอเชิญนักลงทุนครับร่วมงานสัมมนาในวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายนนี้นะครับก็คือเสาร์นี้แล้วนะฮะเวลา เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงครับที่หอประชุมสุกรีแก้วเจริญนะครับชั้นสามอาคาร บี ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยท่านที่เข้าร่วมงานนะครับก็จะได้รับฟังเสวนาจากวิทยากรรับเชิญครับคุณวิวัฒน์เตชะพูลผลนะครับรองกรรมการผู้จัดการของบล.ทิสโก้คุณคมสอนประกอบผลครับ Head of Economic Strategy Unit ของ ทิสโก้ นะครับคุณธนวัฒน์รื่นบันเทิงหัวหน้าทีมนักวิเคราะห์สถาบัน โดยมีคุณนวรัตน์เจริญประพินเป็นพิธีกรรับเชิญบนเวทีและนอกจากนี้ครับยังมีโปรโมชั่นพิเศษภายในงานสำหรับลูกค้าที่เปิดบัญชีหุ้นอนุพันธ์หรือกองทุนรวมภายในงานนะครับต่อที่หนึ่งก็จะรับกระเป๋าผ้าแคนวาสหนึ่งใบเฉพาะในงานเท่านั้นนะครับต่อที่สองก็จะมีบัตรกำนัลโลตัสหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งผลิตภัณฑ์สูงสุดไม่เกินสามร้อยบาทท่านที่สนใจนะครับเชิญร่วมงานได้เลยไม่ต้องลงทะเบียนนะครับแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยวันเสาร์ที่สิบนะครับก็เชิญที่อาคารตลาดหลักทรัพย์ครับ
เสาร์นี้นะคะไปกันได้แล้วค่ะ